สวัสดีครับ เด็กน้อยกิน snow เด็กน้อยกินหิมะเหรอลูก เอ้ยเอาวิ่งวิ่งหน่อยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ หิมะกำลังตกนะคะทุกคนจ๋า ตกลงมาอีกแล้ว ตกลงมาอีกแล้วครับผม
Come
เออ
Yeah.
ไปเอามาไป มาพอเลยอะ บรรยากาศขมุกขมัวค่ะ <coughs> ออกมา <laughs> วันนี้ก็ตอนนี้ก็ติด-1นะคะ เด็กน้อยข้างบ้านก็กำลังเล่นหิมะ <laughs> มันเป็นยังไงลูก โอ้ นี่ เอาลากมา ลากมาไหมลูก มันติดเดี๋ยวมาช่วยดึงแป๊บนึง มามาช่วยดึงมันดึงยากเอาแค่ เอาเข้ามา โอ้ยนั่น กูได้ปะ
Ja,
โอเค
bra. Jag fick.
เอาโอเคอีก เดี๋ยวลูกแป๊บนึงนะครับ
Go.
คนล่ะจับไปนะลูก หันหน้ามาเงยหน้าขึ้นเอาวิ่งวิ่งสวัสดีครับหน่อยเฮ้ เด็กหน่อย โอเค
Okay. I'm out there, yeah.
อ๋อ เฮ้ย วิ่งวิ่ง
Ring ring. Yum yum.
เอาไป ให้หมาม้าดึงนะคะทุกคนจ๋า อีกมือนึงก็ถือกล้อง เฮ้ย
Hey hey.
จับไว้ดีๆนะลูก
I go there, Papa.
อืม
Mama, I go there, Papa, Mama.
ครับลูก
I go hi, Papa.
ไปไหน
I go there, Papa.
อ๋อ
Coming. Coming.
เอาล่ะจับไว้สองมือสิครับลูกอย่าจับมือเดียว
Go fast.
โอเค ไปจับดีๆฮอลล่ะ ฮอลล่ะ ฮอลล่ะนะลูกนะโอเค
Okay.
โอเค เอ็ดทัวเทรีย เอาเอาเอาโอ้ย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  <laughs>
Där borta. Där borta, mamma.
อ๋อ อี อันนี้เป็นบรรยากาศแถวแถวบ้านนะจ๊ะแถวแถวในซอยบ้าน หิมะ นู่นนะคะทุกคนขาวเต็มไปหมดเลย ตอนนี้หิมะกำลังตก ดูนี่ค่ะ อุ้ยขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ น่าเอาน้ำแดงมาราดนะคะทุกคนจ๋า ยังไงครับ เอา bye bye ก่อน bye bye ครับทุกคน bye bye นะครับ Hej då บ้านหลังน้อยๆของเรา อันนี้บ้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นโรงจอดรถ บ้านการ์ตูน บ้านในฝัน <laughs> อ๋อ นี่